อันนี้ทำอะไรคะ
การแล่เนื้อปลานะครับต้องใช้มีดที่คมมากครับ
เหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาทับทิมครับ
เหรอคะแปลงเพศหรือยังคะ
ทำรายการทำรายการใช่ไหม
อันนี้การเตรียมน้ำมันให้ร้อน
ใช่ครับ
เป็นสูตรเด็ดของร้านรูมเมทใช่ไหมคะ
ก็ ต้องลองดูนะฮะ
ถ้าจะมากินที่นี่ต้องมายังไงคะ
มา สุโขทัยศรีสำโรงครับ
นะคะเส้นทางการมาง่ายไหม
ง่ายครับง่ายครับป้ายมีตลอดทางครับทุก10 เมตรครับ
ค่ะมีเบอร์โทรติดต่อไหมคะถ้าอยากกินปลาสมุนไพรเนี่ย
089ครับ704 6899ครับ
นะคะแล้วถ้าไม่มีเงินล่ะคะ
ไม่ต้องมาครับ
อ๋อเหรอคะ
กูระเบื่อมากเลยในเพลงเนี้ย ว่ากูจะไม่เจอได้สาย
เขาอัดรายการอาหารอยู่
อ๋อ
ฮัลโหล อัดรายการอาหารให้พี่อาร์ตอยู่
โอเค
นอนแล้ว อ๋อนี่คือปลาสมุนไพร
ใช่ครับ
จะบอกให้เขาเคยไปกินที่กาฬสินธุ์ปล
แล้ว
าทับทิมทอดน้ำไอ้ปลาทับทิมทอดน้ำปลา4 ชิ้น
อืม
200 บาท
ธรรมดา
อืมแล้วนี่อะไรนะลูก
ที่กงแก้วครับ
อืม
นี่นะคะแล่เสร็จปุ๊บอันนี้คือก้างนี่ตัวอันนี้เราเอาไหมคะ
อย่าง
เอาครับทอดตอนสุดท้ายสุดครับ
อ๋อเอา อ๋ออันนี้คือเราทอดเนื้อก่อนแล้วก็ต้องหมัก
ใช่ครับ
สูตรเด็ดห้ามดูค่ะห้ามดูวิธีการหมัก
ใช่
เรามาดูกระทะที่ร้อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะในตอนเสร็จแล้ว